สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกาแฟนะครับตัวนี้ นี่เลย Washed and Honey City นะครับนี่นะได้มาลองขอบคุณพี่นัทพี่เก๋มากนะครับ ที่ให้มาลองนะผมก็ใส่ไว้ในนี้แล้วนะฮะใช้นิ้วปาดมันให้เรียบๆไม่ต้องกดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปใน อันนี้นะครับ นี่เลยเป็นหมวดของเรา ทำการปิด ก่อนจะนำไปต้มนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวจะนำไปต้มนะฮะ นี่เลยเตรียมเตาไปแล้วนะฮะก็ นำหม้อเราไปวางไว้ โชว์ให้ดูหน่อยต้องลืมนะฮะแล้วก็ เอาไว้นิดนึงครับผมเดี๋ยวมารอมันเดือดฮะ รอให้น้ำมันพุ่งมา มาแล้วนะครับ สวยงามเลยนะฮะ ดูครีมามันไหลมาสุดยอด แบบนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง สุดยอดนะฮะ ไหลมาเป็นฟองฟอดเลยนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับดูไหลออกมาแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะกระทำการ ใส่นี้นะฮะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมก็ ต้มเสร็จแล้วครับในนี้แล้ว เราได้ลองใส่แก้วช็อตนะฮะ กลิ่นนี่โชยมาเลยนะครับแต่จมูกหอมมาก ผมจะลองแบบเอสเปรสโซ่ได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อือหือ ร้อนครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น หอมรสชาติดีครับ กลมกล่อม อร่อยครับขอบคุณพี่เก๋พี่นัทมากเลยนะครับสำหรับกาแฟที่มาให้ test วันนี้นะครับยังเหลืออีกสองตัวเดี๋ยวผมจะรีวิวทีหลังอีกรอบนึงนะครับขอบคุณครับ